สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องกินไหมเธอมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะนำเมนูคากิต้มโค้กมาฝากค่ะ ทำง่ายๆได้รสชาติอร่อยค่ะ ไปเริ่มทำกันเลยดีกว่านะคะ ก่อนอื่นก็เอาคากิไปล้างให้สะอาดแล้วก็เอามาทอดพอให้หนังเข้าตึงๆแค่นั้นพอนะคะ เนี่ยทอดลงไปแบบนี้ค่ะ พอหนังเขาเริ่มตึงแล้ว เราก็เอาออกมาได้เลยนะคะ พักไว้ก่อนค่ะ จากนั้นตักน้ำมันออกมานะคะ ให้เหลือแค่นี้ก็เอาสามเกลอลงไปผัดค่ะ ผัดให้หอมนะคะ จากนั้นก็ใส่คากิของเราลงไปเลยค่ะ วันนี้จะลองใช้เตาถ่านทำดู นี่ใช้เตาถ่านอยู่นะคะ ก็ใส่คากิของเราลงไปเลยค่ะ แล้วก็ผัดไปให้เข้ากันนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นเราก็จะเติมน้ำเปล่าเนี่ยแหละค่ะ ลงไปเล็กน้อยนะคะ พอคลุกคลิกค่ะ สำหรับเมนูการต้มโค้กเราจะใช้ส่วนไหนของหมูมาทำก็ได้นะคะ สามชั้นหรือว่าเป็นขาหมูก็ได้ค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่โค้กลงไปเลยค่ะ วันนี้ใช้โค้กประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตรนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องตกใจเดี๋ยวฟองเขาก็จะหายไปนะคะ จากนั้นเราก็จะปรุงเลยค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาว ซอสน้ำมันหอย ผงปรุงรส แล้วก็เกลือป่นนะคะ ใส่ลงไปต้มพร้อมกันไปเลยแบบนี้ค่ะ ระหว่างที่เราต้มก็ปิดฝาด้วยนะคะ วันนี้ใช้ขาหมูเกือบเกือบสองกิโลนะคะ กับโค้ก หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตรค่ะ แล้วก็ต้มไปด้วยไฟกลางค่อนอ่อนเลยนะคะ เราจะใช้เวลาในการต้มหรือว่าตุ๋นนี่นะคะ ไปประมาณสักหนึ่งชั่วโมง พอครบหนึ่งชั่วโมงแล้วก็ใส่ไข่ต้มลงไปก็ได้ค่ะ อันนี้เด็กชอบต้องใส่ไข่ลงไปด้วยนะคะ ในระหว่างรอให้คากิของเราเปื่อยนะคะ ก็มาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดเอาไว้จิ้มกันค่ะ ใส่พริกขี้หนูกระเทียมน้ำปลา น้ำตาล น้ำมะนาว ผงปรุงรส แล้วก็น้ำอุ่นเล็กน้อยนะคะ ปั่นเลยค่ะ ตำก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกแบบไหนสามารถทำได้เลยค่ะ ปั่นก็ง่ายดีนะคะ จะใช้น้ำจิ้มซีฟู้ดหรือว่าเป็นน้ำส้มก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ ที่บ้านชอบจิ้มซีฟู้ดกับขาหมูค่ะ <laughs> จากนั้นมาดูคากิของเราค่ะ แล้วก็ต้มครบสองชั่วโมงแล้วนะคะ ก็เอาคะน้าใส่ลงไปค่ะ ตามชอบเลยนะคะ ใส่ลงไปแค่ลวกๆนะคะ นี่แบบนี้เลยค่ะ น้ำก็จะขลุกขลิกแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ คากิต้มโค้กของเรา เมนูเจริญอาหารอีกเมนูหนึ่งเลยล่ะค่ะ และที่บ้านเด็กๆชอบมากเลยนะคะ ลองไปทำดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจกินไหมเธอ แล้วก็กินไหมเธอทุกช่องทางด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ